สวัสดีค่ะ จากร้านขายยาโฮมฟาร์มาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ในยุค New Normal แบบนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านต้อง work from home นะคะทำงานอยู่กับบ้าน เด็กนักเรียนก็ต้องเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ มันทำให้เราต้องใช้สายตาในการจ้องจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ และสิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ ก็คือปัญหาสายตาที่มันจะตามมานะคะ บางทีเราอาจจะเกิดอาการตาแห้ง ตาพร่า ตามัว หรือว่าถ้าเป็นเยอะก็อาจจะถึงขั้นที่ตาเบลอมองภาพไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าบ่อยๆ มากๆเกินไปนะคะ อาจจะทำให้สายตาเราเสียจอประสาทตาเสื่อมได้นะคะ วันนี้เลยมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลดวงตามาแนะนำนะคะ ซึ่งคือตัวนี้เลยค่ะ B JOOY นะคะ มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาของเรา และบำรุงที่จอประสาทตาด้วยนะคะ โดยในหนึ่งแคปซูลของ B JOOY นะคะ จะประกอบไปด้วยสารสกัดจากน้ำมันแฟลกซีดนะคะ ซึ่งมีโอเมก้า ทรี ที่ช่วยลดอาการตาแห้ง แล้วก็ช่วยในการบำรุงประสาทตาของเรานะคะ น้ำมันจากฟักข้าวมีเบต้าแคโรทีนนะคะ สูงมากกว่าแครอทถึง สิบ เท่านะคะ ช่วยในการบำรุงสายตา แล้วก็จะมีสารสกัดจากดอกดาวเรืองอีกนะคะ ที่เขามีลูทีน ช่วยในการป้องกันสายตาของเรานะคะ จากรังสี จากแสงแดด แล้วก็จาก จอสีเอ่อแสงสีฟ้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอมือถือของเรานะคะ ซึ่งพวกนี้มันจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาของเรานะคะ แล้วก็มีตัวซีแซนทีน ที่จะช่วยกรองแสงต่างๆ ก่อนที่จะเข้าสู่จอประสาทตาของเรานะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขายังมีวิตามิน เอ นะคะ ที่ช่วยบำรุงสายตา วิตามินซีจากพวกมัลติเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ แบล็คเบอร์รี่ เอ่อ blackcurrant สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ เอ่อ อาเซอินะคะ ใส่หลายตัวนะคะ ที่เขารวมกัน พวกนี้มันจะมีวิตามินซีสูงมากนะคะ แล้วก็มีตัวที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยป้องกัน ตาเสื่อมนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันการเสื่อมของร่างกายเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีซิงค์นะคะ ที่ช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตาเราด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าในหนึ่งแคปซูลนะคะ มีประโยชน์ต่อดวงตาของเรามากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงดวงตาของเรานะคะ ก่อนที่จะสายเกินไปเพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ และช่วงนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะ ทุกๆหนึ่งกล่องที่ซื้อนะคะ เราจะมีของสัมมนาคุณให้ทุกๆกล่องเลยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยา ใกล้บ้านท่านนะคะ หรือว่าถ้าใครอยู่ที่นครปฐมนะคะ หาสามารถหาซื้อได้ที่ร้านโฮมฟาร์มาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ แต่ถ้าร้านขายยาแถวๆบ้านท่านไม่มีนะคะ โทรมาติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก หก แปด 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 หนึ่ง เก้า เจ็ด จัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลดวงตาของเรา ไม่ว่าท่านจะเป็นเด็กนักเรียนหรือว่า คนทำงานอยู่กับบ้านหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอาจจะอาการของตาเสื่อมนะคะ ตามวัยสายตาสั้น สายตาเอียง สายตายาว ใครที่มีอาการรู้สึกว่าตาแห้งตาพร่าตามัว มองภาพไม่ชัดเจนกลางคืนตาสู้แสงไม่ได้นะคะ ทานตัวนี้เลยนะคะ B JOOY นะคะ แค่วันละ หนึ่ง แคปซูลเท่านั้นเอง ดูแลดวงตาของเราก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ขอบคุณค่ะ